สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย บนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าตำนาน วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่อง ทำไมพระองคุลิมาลจึงฆ่าคนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน เรื่องราวนี้ผมได้ไปสืบค้นหาข้อมูลว่า พอจะมีบุคคลอ้างอิงได้หรือไม่ ก็ปรากฏว่าไปพบเรื่องราวในหนังสือธรรมสัญจรเล่มที่สี่ โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ท่านได้เมตตาตอบคำถามธรรมแก่ญาติโยมที่มาฟังธรรม ผมเห็นว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ จึงขอนำมาเรียบเรียง และเล่าให้ฟังกันในวันนี้ครับ การตอบคำถามธรรมครั้งนั้น ผู้ถามเป็นผู้หญิง แต่ผมในฐานะผู้เล่าเป็นผู้ชาย จึงขอใช้คำลงท้ายว่าครับแทน ครั้งนั้นผู้ฟังธรรมได้กราบเรียนถามคำถามธรรมไปว่า นายแดงเป็นคนเนรคุณพ่อแม่ และเคยทุบตีพ่อแม่ พอแกมีลูกออกมา ลูกก็มีอาการเหมือนกับพ่อ คงจะเป็นกฎของกรรมของนายแดง แต่ผมคิดว่า ลูกของนายแดงจะต้องมีบาปเหมือนกันใช่ไหมครับ หลวงพ่อก็ตอบไปว่า ก็ไม่ใช่บาป ผู้ถามก็ถามต่อไปว่า แล้วกฎของกรรมจะบันดาลให้เป็นอย่างไรครับ หลวงพ่อตอบไปว่า นายแดงเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณพ่อแม่ ตีพ่อแม่ นายแดงก็เป็นคนมีจิตเลว ฉะนั้นเด็กที่ต้องมาเกิดด้วย ก็ต้องเป็นเด็กเลวๆมาเกิด หมายความว่าเด็กที่จะมาเกิดร่วมกัน ส่วนใหญ่จะต้องมีศรัทธาเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน เสมอกับพ่อแม่ จึงจะเข้าสู่ครรภ์ตระกูลนั้นได้ แต่ว่ากรรมที่เป็นอกุศล ย่อมให้ผลต่างวาระกัน บางทีตอนเป็นเด็กๆ ก็ยังดีอยู่ ตอนโตอาจเลวไปชั่วขณะหนึ่งก็ได้ ผู้ถามจึงถามต่อไปอีกว่า ถ้าอย่างนั้นพระองคุลิมาลที่ต้องเป็นโจรฆ่าคนเอานิ้วมือ ก็คงเป็นกฎของกรรมใช่ไหมครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ตอบไปว่า อันนี้ก็เป็นกฎของกรรม คือในอดีตชาติ พระองคุลิมาลท่านเกิดเป็นควายป่า เป็นควายที่มีความสามารถและเก่งกล้ามาก สัตว์ป่าทุกชนิดไม่มีตัวไหนจะสู้ได้เลย แม้แต่ตัวเดียว สัตว์ป่าทุกชนิดต่างหลบหนีไม่กล้ามาต่อกร ด้วยความที่ทะนงในตัวเองของควายป่า จึงได้คิดว่าสัตว์ป่าเราปราบมาหมดแล้ว แต่สัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงจะเก่งสักแค่ไหน จึงไปรังควานสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นช้าง ม้า วัว ควาย ต่างเตลิดเปิดเปิงไปหมด บางตัวก็บาดเจ็บล้มตายบ้างก็มี ฝ่ายชาวบ้านซึ่งมีอยู่ราวๆพันกว่าคน ก็พากันไม่พอใจ ต่างพากันร่วมวางแผนที่จะจัดการกับเจ้าควายร้ายตัวนั้น โดยการทำคอกให้แน่นหนา แล้วทำเป็นซองทางเข้า มีปากทางกว้าง แต่ปลายทางแคบ เมื่อควายวิ่งเข้าไปก็จะพลิกตัวออกมาไม่ได้ เนื่องจากทางแคบและติดเขาของมัน ชาวบ้านได้วางแผนปล่อยควายตัวล่อไว้ในคอก ทำให้ควายร้ายเห็นเข้า จึงวิ่งเข้าหาทันที จนตัวไปติดคากับทางแคบ พลิกตัวออกมาไม่ได้ ฝ่ายชาวบ้านก็รีบวิ่งเอาไม้กันเสียบคาไว้ ไม่ให้ควายนั้นถอยหลังออกมา หลังจากนั้น ชาวบ้านได้พากันรุมตีควายร้าย ก่อนที่จะสิ้นใจตาย มันก็ลืมตาแล้วอธิษฐานจิตอาฆาตแค้นว่า ไอ้พวกนี้มันมาก กูตัวเดียวมึงรุมฆ่ากู ถ้าชาติหน้ามีจริง กูขอฆ่ามึงบ้าง จากนั้นควายป่าก็สิ้นใจตายไปครับ ก็ตายไปพร้อมกับการผูกจิตอาฆาตแค้นนั่นเอง พอเกิดมาอีกชาติหนึ่งซึ่งเป็นชาติปัจจุบัน ก็เกิดมาบิดาตั้งชื่อว่าอหิงสกะกุมาร แปลว่ากุมารผู้ไม่เบียดเบียน พอเกิดมาแล้วก็มีสติปัญญาดี และได้เข้าร่ำเรียนศิลปะวิทยา จบการศึกษาอย่างรวดเร็ว เป็นที่ภาคภูมิใจแก่ครูอาจารย์เป็นอย่างมาก ทำให้เหล่าคณะเพื่อนที่เรียนด้วยกัน เกิดความอิจฉาริษยา ได้พากันไปเป่าหูครูอาจารย์ว่า อหิงสกะคิดจะหาทางฆ่าอาจารย์ เพื่อตั้งตนเป็นอาจารย์เสียเอง แรกๆอาจารย์ก็ไม่เชื่อครับ แต่เมื่อมีข่าวลือหนาหู จึงเริ่มเชื่อจนเชื่อสนิทใจ อาจารย์จึงได้วางแผนกำจัดอหิงสกะ แต่ด้วยเป็นอาจารย์ ถ้าสังหารเองก็จะดูไม่ดี อาจารย์จึงออกอุบายแก่อหิงสกะไปว่า มีวิชาขั้นสูง ที่หากได้ร่ำเรียนแล้วเนี่ย จะสามารถปราบได้ทั่วไตรภพ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดา และพรหม คนอื่นเรียนไม่ได้ มีแต่เธอคนเดียวที่สามารถเรียนได้ แต่ต้องฆ่าคน หนึ่งพัน คน เพื่อเป็นการยกครูเสียก่อน อุบายนี้ด้วยเพราะอาจารย์คิดว่าการฆ่าคนถึง หนึ่งพัน คน จะต้องมีพลาดพลั้งถูกฆ่าเสียเองบ้าง ทางอหิงสกะเมื่ออยากร่ำเรียนวิชาจึงตอบตกลงครูอาจารย์ไป การเข่นฆ่ามนุษย์ของอหิงสกะได้ดำเนินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน อีกเพียงหนึ่งคนก็จะครบตามที่ตั้งใจไว้ ในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จโปรดอหิงสกะนั้น มารดาได้ยินข่าวว่าลูกชายได้เข่นฆ่าผู้คนจำนวนมาก เลยคิดจะไปห้ามปราม ซึ่งตามเรื่องราวนั้นฝ่ายมารดาก็เป็นผู้ที่มีเวรกรรมข้องเกี่ยวกันด้วยครับ พระพุทธเจ้าได้ทรงหยั่งรู้วาระที่สามารถบรรลุธรรมของอหิงสกะได้ และถ้าได้ทำอนันตริยกรรมโดยการฆ่ามารดา จะเป็นเส้นทางขวางสวรรค์ขวางนิพพานไปโดยทันที ด้วยความเมตตาของพระพุทธองค์ จึงได้เสด็จไปโปรดอหิงสกะ จากเดิมที่อหิงสกะจะไปสังหารมารดาของตนเอง จึงเปลี่ยนเป้าหมายที่จะสังหารพระพุทธเจ้าแทน แต่ด้วยพุทธปาฏิหาริย์จึงทำให้อหิงสกะไม่สามารถทำร้ายพระพุทธองค์ได้ พระพุทธองค์จึงได้แสดงธรรมโปรดอหิงสกะจนเกิดความเลื่อมใสและขอบวชในที่สุด เรื่องราวเบื้องต้นนี้ที่ผมได้เล่ามานั้น ก็ได้เรียบเรียงมาจากหนังสือธรรมสัญจรเล่มที่สี่ โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ สำหรับเรื่องราวของพระองคุลิมาลหลังจากได้ออกบวชแล้ว ผมก็ได้ไปค้นคว้าหารายละเอียดมาเพิ่มเติม มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่าหลังจากที่ท่านได้บวช ก็มีความลำบากในเรื่องของการบิณฑบาต เพราะชาวบ้านเมื่อได้เห็นก็ต่างพากันหวาดกลัววิ่งหนีหายไปหมด ปิดประตูบ้าน ไม่กล้าออกมา แม้ข้าวเพียงทัพพีเดียวท่านก็ไม่ได้ฉัน ในเรื่องนี้ก็เป็นเหตุให้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติพระวินัยไว้ภายหลัง โดยที่ในเรื่องนี้ได้ประจักษ์ทำให้ประชาชนได้เพ่งโทษ ติเตียน พลทนาไปว่า เหตุไฉนพระพุทธองค์จึงต้องบวชให้กับโจรที่มีชื่อเสียงโด่งดังเช่นนี้ ฝ่ายพระภิกษุทั้งหลายจึงได้นำเรื่องนี้เข้ากราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระพุทธองค์จึงรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โจรที่ขึ้นชื่อโด่งดัง ภิกษุไม่พึงให้บวช รูปใดให้บวช ต้องอาบัติทุกกฎ นี่ก็หมายความว่าหลังจากที่เกิดเหตุขององคุลิมาลที่เป็นโจรแล้ว ก็มีการบวชทำให้ประชาชนติเตียนนะครับ พระพุทธองค์ก็เลยบัญญัติเป็นพระวินัยไปว่าถ้าเกิดเป็นโจรนะ ก็ไม่สามารถที่จะบวชได้ ใครที่บวชให้ก็ถือว่าอาบัติทุกกฎไป ต่อมาพระองคุลิมาลได้ไปโปรดให้หญิงท้องแก่ได้คลอดบุตรง่าย ยังผลให้ชาวบ้านได้คลายความขัดข้องในจิตใจต่อพระองคุลิมาล ทำให้เรื่องปัญหาการบิณฑบาตของพระองคุลิมาลก็ได้หมดไป ช่วงการปฏิบัติธรรมแรกๆของพระองคุลิมาล เป็นไปด้วยความลำบากเพราะในใจยังคิดวนเวียนในเรื่องการกระทำบาปเข่นฆ่าผู้คน จนไม่อาจที่จะละความนึกคิดไปได้ ทำให้จิตใจเศร้าหมอง ยิ่งในสมองก็วนเวียนนึกเห็นคำขอร้องขอชีวิตเสียงร้องขอว่าต้องดูแลลูกต้องดูแลบิดามารดาแต่ตอนนั้นจิตใจก็มืดบอดก็ได้สังหารผู้คนไปด้วยความไร้การปราณี ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงได้แสดงธรรมโปรดพระองคุลิมาล ด้วยอุบายธรรมอันแยบยล พระองค์ตรัสว่า แต่เดิมนั้นเราเกิดเป็นคฤหัสถ์ จึงมีการทำผิดศีลเช่นการเข่นฆ่า จึงมีเกิดขึ้นได้บ้าง แต่ตอนนี้เราได้เกิดใหม่แล้วเป็นอริยชาติแล้วเรื่องการทำบาปทั้งปวงในจิตใจไม่มีอีกแล้ว เธอจงเร่งบำเพ็ญเพียรดำรงตนให้อยู่ในความไม่ประมาทเถิด ยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่พระองคุลิมาลอย่างหาที่สุดไม่ได้ ท่านจึงออกเที่ยววิเวกเพียงลำพังการปฏิบัติภาวนาเจริญรุดหน้าและบรรลุธรรมอรหันต์ในที่สุด สำหรับผลกรรมที่พระองคุลิมาลได้กระทำไว้ก็ได้รับผลเช่นกันครับ ครั้งหนึ่งท่านได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีในครั้งนั้นก็ปรากฏว่าก้อนดินท่อนไม้ก้อนหิน แม้จะมีผู้ขว้างไปในทิศทางอื่นก็ปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นมาตกต้องกายของท่านพระองคุลิมาล ท่านก็เลยมีศีรษะแตกโลหิตไหลบาตรก็แตกผ้าสังฆาติก็ขาด ท่านจึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับ พระพุทธองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นท่านองคุลิมาลเดินมาแต่ไกล พระองค์ก็ได้ตรัสกับพระองคุลิมาลไปว่า เธอจงอดกลั้นไว้เถิด เธอได้เสวยผลกรรมเพียงในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้น นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระองคุลิมาลพอสังเขป หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และบันเทิงในธรรมกันบ้างนะครับ โอกาสต่อไปผมก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ทั้งตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานเรื่องเล่าชาวบ้านตำนานความเชื่อความศรัทธาท้องถิ่นและตำนานประวัติครูบาอาจารย์อีกมากมายที่ผมกำลังทยอยเรียบเรียงมาเล่าให้ท่านได้ฟังครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานความศรัทธาและความเชื่อท้องถิ่น รวมถึงเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธาได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ครับ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ